โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำกันในเรื่องของการสร้าง Classroom นะครับหรือสร้าง Meeting ก่อนล่วงหน้านะครับก่อนเวลาก็คือเราจะได้ลิงก์ทั้งหมดนะครับที่เป็นห้องเรียนเนี่ยออกมาก่อนนะครับเราก็จะได้เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนกับห้องที่อยู่ล่วงหน้าอย่างเนี้ยครับอันนี้ผมสร้างตั้งแต่เมื่อเช้านะครับหรือเราจะสร้างข้ามวันก็ได้นะครับเราจะสร้างกันในไหนยังไงนะครับแล้วก็ส่งลิงก์ให้นักเรียนยังไงโอเคเราไปชมกันเลยครับ สิ่งแรกครับเราก็ต้องเข้าไปในที่โหมดปฏิทินนะครับโหมดปฏิทินก่อนนะครับอันนี้ผมจะสร้างของวันพรุ่งนี้นะครับผมจะสร้างวันพรุ่งนี้รอไว้เลยนะครับ อันนี้ผมจะบล็อกไปก่อนเนาะนะครับผมก็จะไปที่วันที่9ครับผมตามตารางสอนที่มีนะครับเราก็สร้างตารางขึ้นมาเลยโดยที่เราจะระบุตรงนี้เป็นชื่อวิชานะครับตอนที่เราก๊อปลิงก์เนี่ยชื่อตัวนี้มันก็จะไปติดอยู่ ในตัวที่เราก๊อปไปด้วย นะครับโอเคอย่างอันแรกนะครับพรุ่งนี้ผมก็จะสอนวิทยาการคำนวณ นะครับอันนี้มอะไรห้องม.4 นะครับม.4/3 โอ้โอนะกรณีเราพิมพ์ผิดอันนี้ผมไปโดน enter เองนะครับผมก็จะมาที่นี่ครับคลิกที่นี้แล้วก็ edit นะครับม.4/3 นะครับเสร็จแล้วเราก็เซตเวลาครับผมสังเกตดีๆนะครับ PM กับ AM AM คือเช้านะครับ PM คือบ่ายนะฮะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อ่ะผมเริ่ม 8:15 นะครับถึง 9:15 อันนี้ก็เซตได้ตามที่ท่านต้องการเลยคือนั่งลบได้เลยนะครับกดลบลบลบแล้วก็แก้ไขแต่เบื้องต้นผมก็จะเอาโซนนี้ฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับเพิ่มการประชุมคลิกที่เพิ่มการประชุมมันก็จะมีลิงก์โผล่ขึ้นมาด้านหลังตรงนี้ นะครับโอเคแล้วก็กดบันทึกครับผมเห็นไหมฮะมันก็จะมาอยู่ตรงช่วงเวลาเราจะ copy link นะครับแล้วก็ copy คลิกขึ้นนี้ขึ้นมาแล้วมานี่ด้านหลังครับคลิก นะครับสิ่งที่เราจะได้ขึ้นมาในที่นี้ก็จะเป็นยังไงบ้างครับ สมมุติอันนี้นะฮะวิธีการคำนวณ 4/3 ผมก็จะมาหาหน้าที่เป็นหน้าของนักเรียน นะครับ เสร็จแล้วนะครับอย่างเงี้ยนะครับเราเมื่อเรากดตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราก็เอาแชทนั้นขึ้นมา Ctrl V ครับสังเกตไหมฮะเราก็จะได้วิทยาการคำนวณที่เป็นชื่อนี้ตามระยะเวลานี้โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เองครับเราก็กด Enter เข้าไป อันนี้เราก็สร้างห้องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เราก็จะสร้างต่อครับเราจะสร้างต่อเพราะสมมุติเรามีกี่คาบเราก็สร้างล่วงหน้าไว้ได้เลยครับแล้วก็ส่งห้องให้นักเรียนก่อนได้เลย การออกแบบเนาะนะครับแล้วแต่ชื่อนะครับแล้วแต่ชื่อคนสร้างม.4/1 นะครับเสร็จแล้วเราก็เซตช่วงเวลาครับอันนี้ก็ยังคงเป็นวันที่9อยู่นะฮะ เราเรียนทีตอน 10:10 เราจะเผื่อเวลาไว้ล่วงหน้าก่อนก็ได้นะครับผมก็จะเริ่มใน 10 โมงถึง 11 โมงนะเพราะชั่วโมงหนึ่งเราใช้ไม่นานมากนะครับแล้วก็เพิ่มในนี้ได้เลย นะครับแล้วก็กดเพิ่มโจ๊ะเรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราก็กดขึ้นมา Copy link นะครับแล้วเราก็ทำเช่นเดิม นะครับของวันพรุ่งนี้ปุ๊บนะครับอันนี้เราสามารถทำห้องล่วงหน้าได้เลย นะครับอ่ะวิชา อีกวิชาหนึ่งนะครับเราก็บวกเข้าไป นะครับ เป็นวิทยาการคำนวณนะครับม.4/2นะครับ อันนี้เราก็เซตเวลาครับ อย่าลืม สิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องสำคัญเลยก็คือในเรื่องของว่าเราสามารถ apply ไปอยู่ในมือถือก็ได้นะครับ ขอเพียงเข้ามา Calendar ของ Google แล้วล็อกอินด้วยอีเมลของโรงเรียนเนี่ย เราก็สามารถทำได้เช่นกันครับผม อันนี้ก็จะเป็น 11 โมงถึงเที่ยงโอเค 11 โมงถึงเที่ยง แล้วก็เพิ่มห้องประชุมครับนะฮะ แล้วก็ Copy Link บันทึกไปครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เอามาวางครับ โป๊ะนะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องของวันพรุ่งนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ จริงๆ เราสามารถสร้างไว้ล่วงหน้าได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะครับ ถ้าเราจะสร้างในส่วนนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสร้างห้องล่วงหน้านะครับสำหรับ Google Meeting นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม